โอ้เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าดู เออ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  เจ็ดร้อยแปดสิบห้าคนดู เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุนสามสิบห้าบาทเองนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะ เกมใหม่ล่าสุดนะคนดู โอเค วันนี้นะคะก็ เข้ามาในตัวเกมกันเลยนะอ่ะ
Okay.
เกมใหม่นะก็ดูทุน สามสิบห้า บาทนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุนน้อยนะคะ แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะบอกให้ โอเค มาปรับเบรกกันเลยนะ ตารางอัตราจ่ายก็อืมไม่อธิบายกันนะคะ ก็ มาไวไปไวเนาะนะคะ เออ ตารางอัตราจ่ายมันเหมือนกันทั่วไปอยู่แล้วนะคะ สามแถวขึ้นไป แต่ว่าเนี่ยเขาจะมีขีดกลางเห็นไหมนะคนดู เออ มันจะมีแบ่งครึ่งอะนะ คือชั้นล่างชั้นบน <laughs> โอเค มา ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ สามสิบห้า บาท อ่ะ มา ปรับเบ็ดสักสามบาทก่อนนะ โอเค ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ จัดไปฮะคนดู เอ๊ะ ว้าย อือหือ ฮึบฮึบ ยังไง สวยดิ เอาดิ คนดู เฮ้ย เฮ้ย วายมา โอ้โห เกือบเต็มจอยบ้าเฮ้ย ยังไงแคนตาลูป สวยงาม อุ้ย วายยังมาอยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อื้อหือ โคตรเอาอ่ะ บอกเลยฮะ สวย เฮ้ย ไหลยาวๆดิ เห็นไหม บอกแล้วว่าทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่ธรรมดานะเฮ้ย ไอ้บ้า มาห้าบาทไปเลย โอ้โห แต่แบบนี้ฮะ เวฟก็ว้าวุ่นกันเลย เออ นะคะ เจ๊งกันไปข้างเลยคนดูนะคะ อือหือ เกมใหม่นะคะ บอกเลยว่าให้รีบตามนะคนดูนะคะ เกมใหม่นี้มาแรกๆนี่แจกสุดยอดนะคะ แจกแบบปังเวอร์เลยนะคะคนดู ปังเวอร์อะค่ะ เอ้ย เฮ้ย สวยดีเคด้วย อือหือ ไหลต่ออยู่เจฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห ยังไง กำไรก็ได้มาแล้ว อยากลองสักเบ็ดสิบบาทอะฮะ ฮึบ แม่นินจานี่โดดเก่งนะ สวยดิร้อยสี่บาทเน้นๆฮะเน้นๆสวย เฮ้ยเพิ่งเห็นสับปะรดว่ะ อือโหดจัดไอ้ห่าเฮ้ยโบนัส โอ้โห พลาดไปอีกแล้วโหไอ้บ้าเอ้ยอะ อะไรวะเนี่ย โหโบนัสขายแค่ตัวเดียวเอง โอ้โหเสียระบบหมดเลย ฮึบ สวยดิ อือหือจัดไปฮะ อึ๊บ เฮ้ยโคตรเฮง เฮ้ย โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าดู เอือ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  เจ็ดร้อยแปดสิบห้าคนดูเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุนสามสิบห้าบาทเองนะ ไอ้บ้าเอ้ย ทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเราก็จะมารีวิวเกมนี้อีกรอบหนึ่งนะคะก็ไม่รู้ว่า จะเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่านะคนดูในเมื่อถ้าเกมใหม่ต่อไปยังไม่เข้านะคะก็เขาก็จะแจกอยู่อย่างนี้นะคนดูฮึบ โอ้โห บางระจันบางระจันโอ้โห วายฮะ แม่วายไปอยู่อะไรแถวสุดเลยวะ หกร้อยสิบสี่ อ่ะโอเค กำไรก็อืมพอใจแล้วนะหมูกระทะเน้นๆทุนสามสิบห้าบาทอะเออกำไร สองพัน กว่าบาทใครไม่พอไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคนดูอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย